เหมือนกันแต่ไม่เคยเห็นเลย ช่วงนี้ไม่เห็นคูณร้อยเลยมันแตกยากเหมือนกันอุ้ย เฮ้ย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 แตกแล้วนี่โอ้โหลงมาต่อ โอเคผมก็สวัสดีเป็นคุณนะครับผมนะเจอกันได้ขึ้นอีกแล้วนะกับสวิตโบนันซ่านะวันนี้ทุนที่ สามพันเก้าร้อย แล้วนะเออ มา มา รับชมกันดีกว่าว่า วันนี้เราหมุนมันจะเข้าให้หรือมันจะแตกก็เราซื้อ free spin ไปหลายวันแล้วนะคุณนะเออก็นานๆจะมาลงทีนะครับนะกับช่องนี้นะนะก็ฝากกดติดตามฝากกดหัวใจด้วยนะนะอาทิตย์ที่แล้วใครได้เครดิตฟรีกันไปบ้างเอ่ยเออมาช่วยรายงานกันใต้คลิปหน่อยนะสำหรับวันนี้ก็มีเหมือนเดิมนะนะมีโปรโมชั่นฝากแลก สามเปอร์เซ็นต์ นะนะสำหรับสมาชิกใหม่ทุกคนเลยนะนะใครที่ยังไม่ได้สมัครรีบสมัครเลยนะครับผมนะเออ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมนะเออโปรโมชั่นสำหรับช่องผมเท่านั้นนะคนนะ ไม่ใช่ว่า ไม่แจกนะนะแจกให้ตลอดเลยนะนะมีอะไรก็แจกตลอดนะช่วงนี้นะไม่ว่าจะแจกแจกน้อยหรือแจกมากก็ถือว่าแจกแล้วนะน้องนะอย่าไปโกรธอย่าไปว่าผมเด้อทุกคนเด้อถ้ามันแบบได้เล็กได้น้อยนะนะก็พยายามหาช่องทางหรือว่าหาอะไรหากำไรมาให้เพื่อนๆอยู่นะครับผมนะไม่ใช่ว่า จะไม่ให้อะไรเลยนะครับเออ มาดูกันสิว่าวันนี้เราจะแตกแต่มันเข้าฟรีให้แล้วนะเข้าไวมากอยู่นะทุกนะเออมาพูดไปหน่อยนะครับผมนะอุ้ยเข้าไวจัดเลยว่ะ ผมไม่ก็ไม่ไม่ไม่ทันดูนะเมื่อกี้นะมาคุยไปหน่อยนะก็ฝากกดไลค์กดกดหัวใจเอ้ยไม่ใช่ฝากกดไลค์กดกดติดตามด้วยนะเขานะเออ สวยดอกนี้ต้องไหลต่อแล้วโอ้โหสีม่วงไม่ลงต่อทุนบาทเสียดายอยู่ไม่เป็นไรหกร้อยสี่สิบหกบาทก็ถือว่าดีอยู่ก็เป็นกำไรมาก่อนนะครับผมนะเออ น้อง เฮ้ยสวย เออนั่นแหละลงต่อเปล่า โอ้โหลูกท้อขาดแค่ตัวเดียวนั่นว่ะ อืมโดยได้มาพันสามก็ถือว่ากำไรมาแล้วนะเพื่อนนะเออลองหมุนเล่นๆไปก่อนนะนะเผื่อมันเข้าอีกสักรอบสองรอบอุ้ยเฮ้ยเอาดีน้องเข้าเฉย <laughs> พูดไม่ทันขาดคำเข้าอีกแล้วนะเพื่อนนะโอ้โหจังหวะนี้ทำไมเวลานี้เวลากี่โมงวะเนี่ยสี่ทุ่มเหรอ เฮ้ยสี่ทุ่มกำลังมาว่ะเพื่อนนะสี่ทุ่มกำลังมาเลย สี่ทุ่มกำลังมา สี่ทุ่มของวันที่ยี่สิบนะผมเล่นนะตอนนี้นะ เออเอาว่ะเอาว่ะไหลว่ะไหลว่ะไหลแต่นี้จะแตกหรือเปล่าแค่นั้นแหละประเด็นอะ มันจะแตกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เฮ้ยแตกไหลแต่ก็เข้าดีอยู่นะคุณนะถือว่าก็กำไรอะ แตกเท่าไหร่ก็ได้แต่ก็กำไรแล้วอ่ะคุณนะคูณยี่สิบไปก่อนตรงนี้มาก่อนห้าร้อยแปดสิบแปด ไปก่อนใจเย็นๆอู้ยหัวใจลงมาขาดอีกแค่สองตัวนะมันนะเฮ้ยหมุนสุดท้ายยังไงโอ้โหว้าวเป็นละนาวว้าวว้าวเป็นธรรมเนียมเลยนะ ไม่เป็นไรคน เดี๋ยวลองซื้อดูด้วยกัน ดีกว่าเท่านะเดี๋ยวรอซื้อสิใช่ ตบปากสามทีลิ้นพันกันไปหมดแล้วพูดไวเกินนะขออภัยด้วยนะครับผมนะเออเดี๋ยวลองซื้อกันดีกว่านะครับผมนะ มา ก็ใครที่เป็น เอฟ ซี ดูถึงตอนนี้นะผมนะก็กดลิงก์เข้าไปสมัครได้นะบอกว่ามาจากช่องนาคินนะผมนะกดไม่ว่าจะสแคปหน้าจอแล้วก็ กดลิงก์ไปสมัครได้เลยนะก็สมัครเสร็จปั๊บนะครับผมนะฝากขั้นต่ำสิบบาทหรือว่าฝากหนึ่งร้อยก็ตามใจนะครับผมนะยิ่งฝากมากก็ยิ่งได้มากตามจำนวนที่ฝากนะนะ โอกาสแบบนี้นะนะมีให้ทุกวันนะนะใครที่สมัครตอนนี้นะครับผมก็ไปสมัครได้เลยนะไปสมัครเล่นนะนะ ฝากบวก สามเปอร์เซ็นต์ ห้ารอบต่อวันนะครับนะบอกว่ามาจากนาคินนะนะหรือว่ากดลิงก์ไปสมัครแล้วก็ฝากไปก่อนนะนะอยากได้เครดิตฟรีก็ พอสมัครแล้วฝากเสร็จปุ๊บก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับผมนะใครที่สมัครแล้วหรือว่าใครที่มีปัญหาอะไรนะนะกด คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะหรือว่าพิมพ์ไปในเพจ Facebook นะว่านาคินติดสล็อตนะครับผมนะหรือว่านาคินภาษาอังกฤษก็ได้นะ N N A K I N นะนะเออหรือพิมพ์ไปอย่างนี้ก็ได้นะนะมีเพจ Facebook Facebook คอยสอบถามหรือว่าคอยปรึกษาให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลานะครับผมนะเออ ลองได้นะนะลองไป ลองเปิดใจเล่นดูนะครับผมนะสำหรับคนที่อยากมีทุนหรือว่าอยากมี ยังไงอะ อยากมีอ่าเงินหรือว่าอยากมีแบบ จะซื้ออะไรก็นะนะไม่ค่อยมีงานก็ลองดูนะลองเปิดใจเล่นดูนะครับผมนะอันนี้ไม่ใช่ยุยงให้เล่นนะหรือว่าอะไรนะนะมา มาโลลุงสี่พันเลยนะลงทุนไปดูเผื่อมันจะได้คนที่เขาเล่นนะอยากเห็นคูณร้อยเหมือนกันแต่ไม่เคยเห็นเลยช่วงนี้ไม่เห็นคูณร้อยเลยมันแตกยากเหมือนกันอุ้ย เฮ้ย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 แตกแล้วนี่โอ้โหลงมาต่อโอ้โหเอาดิ ดอกนี้ร้อยสิบเอ็ดโอ้โหหนึ่งหมื่นสี่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสองเฮ้ยไม่ใช่สี่สิบสองเอาว่ะ เฮ้ย เอาดี ตกใจหมดแล้วนะ ตอนนี้เวลา สี่ทุ่มกว่าๆแล้วนะทุกนะตอนนี้นะเวลาสี่ทุ่มนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหลดีโอ้ยคูณห้าสิบ เฮ้ย ไปก่อนมาดิสามพันสองเอาดิเอาดิให้มันได้อย่างงี้ดิ โอ้ยคูณร้อยอีกโอ้ยทำไมจะโอ้โหพูดไม่ออกเลยเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องใจเย็นใจเย็นเย็นโอ้โห เฮ้ยลุยเละดิดอกเนี้ย ใครดูถึงตอนนี้คือแบบ ผมแจกให้แล้วใครที่สมัครแล้วฝากสิบบาทนะผมนะทักหาผมในแฟนเพจได้เลยนะเพจเฮ้ยแฟนเพจนะผมนะ มาได้เลยนะนาคินติดสล็อตหรือว่านาคินภาษาอังกฤษ N A K I N นะผมนะทักมาได้เลยนะนะ เดี๋ยวผมมีเครดิตฟรีให้นะผมนะทักมาแล้วสมัครฝากก่อนสิบบาทนะผมนะฝากก่อนสิบบาทนะผมนะ ขอแค่นี้พอนะผมนะทักมานะ ได้เลยนะใครอยากได้เพิ่มหรือว่าอยากได้อะไรนะทักมาได้เลยนะขอให้ฝากก่อนนะครับผมนะสมัครแล้วฝากก่อนนะมาก่อน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ นะนะ มาดิมาดิวันนี้ขออย่างนี้ดิบอกให้มา สามพันเก้าร้อย ได้มา สองหมื่นเอ็ดพัน ลาก่อนแน่นอนดอกนี้ขอ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะทุกคน หัวใจกดติดตามนะวันนี้ขอตัวลาก่อนนะสวัสดีครับผม
วงวงหักตูองใส่เทรอมที่ละโบตะรองระวังខ្លាចពេកជបាត់ខាងក្នុង។